สวัสดีจ้า ช่องครูแอ๋นไทบ้านแชนแนลนะคะ มื้อนี้จะมาแกงหน่อไม้ใส่ผักขาใส่ผักอีตู่นะคะ นี่ พืชผักสวนครัวเราอาจจะหกๆ จักหน่อย เพราะว่ามันยามฝนต้องเข้าใจเนาะคะ <laughs> ผักเขามีหลายชนิด นี่ แต่ว่ามื้อนี้ที่เราจะเอาไปประกอบอาหารกันก็คือจะมีผักอีตู่ ผักขา ผักขานู่นภูมิอยู่ทางพุ้นนะคะ ยอดบักอื้อ แล้วก็ใบยะนางนะ อยู่โพงทางพุ้นนะคะ นี่จะไปเก็บมา แล้วก็บักพริกอยู่สวนทางนั้นนะคะ ทุกอย่างปลอดสารพิษหมดนะคะ เราจะมาประกอบอาหารนะคะ เมนู เพราะว่าได้หน่อไม้มาจากอ้ายหน่อหนึ่ง ต่อไปนี่ก็คือ ใบผักขา หรือชะอม ภาษากลางนะคะ เราจะเอามาใส่แกงหน่อไม้ โดยปกติแล้วแกงหน่อไม้กับชะอมนี่จะถืกกัน แต่ว่าปกติเขาจะบ่ใส่ผักอีตู่นะคะ คันใส่ใบผักขาแล้ว แต่ว่าอันนี้มักทั้งสอง ก็สิใส่ทั้งสอง โอ้ อันนี้ผักกระถิน ถ่ายผิดค่ะ <laughs> อันนี้ก็ตัดไปแล้วคือกันนี่ เพิ่งมาตัดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีเหลืออยู่ นี่เราจะเก็บมาค่ะ สูงเอาบ่ได้ค่ะ ต้นผักชะอม อันนี้อยู่ บักพริกนะคะ เก็บบักพริก แต่ว่าบักพริกเป็นบักพริกยายบอน เป็นสวนเพิ่น บ้านเพิ่นอยู่ตรงนู้นค่ะ จะอยู่หน้าบ้านพักครู นี่เพิ่นบอกว่าให้เก็บได้ เก็บบักพริกได้นะคะ อนุญาต อนุญาตแล้ว เนี่ย เราก็จะเอาบักพริกอ่อน พริกอ่อนตรงนี้นะคะ ไปใส่แกงหน่อไม้ เขาเรียกว่าลูกโดด ตัวแก่ก็มีแล้ว เก็บจากเพิ่นไปนะคะ เพิ่นเพิ่งเก็บเมื่อวาน ก็เลยบ่ค่อยมี เดี๋ยวนี้น่าจะโล 60 80 บักพริก แถวนี้เขาเจ้าปลูกบักพริก จะส่วนใหญ่ ปลูกก็แล้วแต่ละตามฤดูกาลนะคะ ช่วงนี้ก็ปลูกบักพริก ฝนก็จะมาโห้ยจักหน่อย ต้องรีบเก็บ เนี่ย พริกเพิ่นนะคะ เพิ่นบอกว่ากินได้ใกล้ประมาณ 3 ก้าว <laughs> เป็นที่ที่อยู่ติดกับ อิหยังกันล่ะ บ้านพักครู นะคะบ่มีรั้วบ่มีหยัง เพิ่นบ่แพง เพราะว่าเรากินบ่หลาย ได้ประมาณส่ำนี้ ขอเพิ่นนะคะ ต้นบักพริก เสาพู้นบ้านเพิ่น ขอบคุณหลายๆเด้อยายว่อนปลูกพริกไว้ให้กิน ที่บ้านพักครูนะคะ ใบยานางนะคะ นี่ใบยานาง จะหกจักหน่อย เพราะว่า ย่านงู <laughs> บ่ค่อยกล้ามาถางปานใดช่วงนี้ เมื่อคืนกับเจอแมงเม่า นี่ใบยานางบ่ทันได้มาถางออก นะคะเฮ็ดข้างมันไว้ แต่ว่ามันก็ล้มไป ลมพัด เนี่ย ใบยานางงามค่ะ อยู่บ้านพักครูเด้นี่ เห็นบ่จ๊ะ มันเกิดข้างๆบ้านพักครูก็เลยเอาไม้มาขึงไว้ แต่ว่ามันก็ ผุ นี่ค่ะ สิได้มาซ่อมแซมใหม่ จ้ะ ตัวนี้จะอยู่ข้างบ้านพักครูนี่แหละค่ะ หากินง่าย ค่ะ ข้างบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ จะเริ่มพิธี นี่ อุปกรณ์เข้ามาได้ นี่ นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยจะคั่นยานาง เป็นอุปกรณ์ อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ อ้ายเพิ่นเอามาให้ ต้มไว้แต่เมื่อคืนนะคะ หน่อไม้ สังไพร นี่หวานต้มแป๊บเดียวก็ หมดรสขมละนะคะ ไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ เฮ็ดการประกอบอาหารกันนะคะเนาะ มื้อนี้บ่ได้แสดงวิธีการประกอบอาหารเด้ จะเฮ็ดคล้ายๆกับไข่มดแดงที่เคย ลงคลิปไปนะคะ ย้อนหลังไปเบิ่งประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่ ย้อนหลังไปเบิ่งก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ไข่มดแดงก็จะใส่ ตอนสุดท้ายนะคะ จะแตกต่างกันจักหน่อย อันนี้ก็จะคั่ว ตำพริกตำหอมตำ <coughs> อิหยังคั่วใส่ ใส่ปลาแดกปลานายนะคะ จะตำใส่ ขั่วหน่อไม้หอม แล้วเราจั่งใส่ผัก ใส่น้ำยานางจักหน่อย แล้วก็จั่งใส่ข้าวเบือข้าวหยังนะคะ คันคนมักข้าวเบือ ง่ายๆ ค่ะ แล้วเติมน้ำ แล้วรอให้เดือดแค่นี้ แกงหน่อไม้บ่ยากนะคะ เป็นอาหารอีสานที่เฮามักกินกัน เดี๋ยวสิบ่ได้แสดงขั้นตอนวิธีเฮ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาชิมเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดนะคะ
ว้าว เสร็จแล้วจ้า แกงหน่อไม้หัวหนึ่ง ใส่ผักปลอดสารพิษของเฮา บ่ได้ใส่ข้าวเบือค่ะ มันก็เลยน้ำใสๆ จักหน่อย นี่ ข้าวบ่ได้มา ก็เลยบ่มีข้าวเบือใส่ ฟักทองนี่ก็เอามาจากแม่ค่ะ สวน หน่อไม้อ่อนๆ ค่ะ นี่ รสชาติเป็นจั่งใด ซิมเบิ่งดู มาเด้อค่ะ มากินข้าว <laughs> ได้กลิ่นหอมยอดบักอึ หอมหน่อไม้ หอมปลาแดกค่ะ นี่ หน่อไม้เฮาจะหลายจักหน่อย เครื่องเฮาก็เลยใส่หน่อย ย้านมันบ่แม่นแกงหน่อไม้จ้า เดี๋ยวมื้อหน้านะคะ มาติดตามครูแอ๋นไทบ้านแชนแนลจ้า แกงหน่อไม้ ได้กินแต่หัวปีค่ะ